อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือทิศที่ 11 โดยหลวงพ่อชุมพล พลปญฺโญ วิธีจัดการกับจิตใจไม่ให้ทุกข์เดือดร้อนหรือเดือดร้อนน้อยที่สุด บทที่ 62 สมบัติทั้งหลายทั้งปวงในเมืองมนุษย์เป็นสิ่งที่ผ่านมาเพื่อผ่านไป เวลาเกิดมาเราไม่ได้เอาอะไรมาเลย เวลาตายไปเราไม่ได้เอาอะไรไปเลย สมบัติทั้งปวงเป็นสิ่งที่ผ่านมาเพื่อผ่านไปโดยแท้ เมื่อได้ครอบครองสมบัติจงอย่าฮึกเหิมลำพอง สมบัติเหล่านั้นไม่ใช่ของเราจริง จงอาศัยสมบัติเหล่านั้นเพื่อการสร้างบุญบารมี เราจะพึ่งบุญบารมีได้เมื่อความตายมาถึง เมื่อสูญเสียสมบัติใดไป จงอย่าเศร้าโศกเสียใจ สมบัติเหล่านั้นไม่ใช่ของเราจริงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เหตุการณ์สูญเสียเป็นเพียงอาการปรากฏไปตามสัจจะความจริง จงอาศัยเหตุการณ์สูญเสียเพื่อให้ได้ปัญญาบารมี จงมีปัญญาเห็นแจ้งว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง ไม่มีใครเป็นเจ้าของจริง สิ่งทั้งปวงล้วนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ยึดไว้ก็ทุกข์เปล่า เราจะพึ่งปัญญาบารมีได้เมื่อความตายมาถึง ถ้าเกิดมาไม่สร้างบุญไม่สร้างปัญญา จะเกิดมาเสียชาติเกิด บทที่ 63 ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอด ควรกำหนดหมายถึงความไม่แน่นอนของสิ่งทั้งหลายไว้เสมอ จะได้ไม่ผิดหวังรุนแรงเมื่อสิ่งทั้งหลายเปลี่ยนไป ขุนเขายังเปลี่ยนได้ แม่น้ำสายใหญ่ยังเปลี่ยนเส้นทางเดิน จิตใจคนยิ่งเปลี่ยนแปลงง่าย อย่าอิงอาศัยใครจนพึ่งตัวเองไม่ได้ ถ้าเขาเปลี่ยนไปเราจะตั้งตัวไม่ติด ที่ว่าแน่นอนก็ไม่แน่นอนได้ อย่าหวังอะไรให้จริงจัง ขนขวายพึ่งตนเองอยู่เสมอดีกว่า อย่าอาศัยคนอื่นมากเกินประมาณ ถ้าเขาเปลี่ยนไปเราจะกลายเป็นง่อย ดีที่สุดคือพึ่งตัวเองให้มาก อย่าหวังอะไรเป็นจริงเป็นจัง บทที่ 64 บัณฑิตแม้เป็นคนเปิดเผย แต่จะปกปิดความดีความชอบของตนเอง นั่นคืออาการของความอ่อนน้อมถ่อมตน ความดีนั้นทำให้มาก แต่โอ้อวดให้น้อย ความดีนั้นทำให้มาก แต่ทวงบุญคุณให้น้อย ความดีนั้นทำให้มาก แต่เรียกร้องราคาให้น้อย เนื่องเพราะผู้ใจสูงย่อมมีจิตคิดสงเคราะห์ผู้อื่นเสมอ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนำมาซึ่งความสุขใจ เป็นความสุขที่เงินทองไม่อาจซื้อหามาได้ แม้เป็นคนเปิดเผย แต่จะปกปิดความดีความชอบของตนเอง บทที่ 65 เมื่อมาตรฐานทางศีลธรรมของสังคมเสื่อมทรามลง คนพาลจะใช้เป็นข้ออ้างเพื่อทำชั่วตามน้ำ ส่วนบัณฑิตจะถือว่าเป็นโอกาสอันประเสริฐ ที่จะฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่งต้านทานต่อสิ่งเร้า ด้วยการตั้งตนไว้ชอบอยู่ในกรอบศีลธรรม บุคคลบางคนอ้างว่าต้องทำชั่วไปตามสิ่งรอบข้าง บุคคลผู้นี้มีมาตรฐานจริยธรรมต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ สิ่งที่ไหลไปตามกระแสน้ำโดยมิอาจฝืนนั้นคือกอสวะไม่ใช่เรือ สิ่งที่เรียกว่าเรือย่อมสามารถบังคับทิศทางให้ต่างจากกระแสน้ำได้ อยากให้เขาเรียกคุณว่าซากศพลอยน้ำ หรืออยากให้เขาเรียกว่ามนุษย์ บทที่ 66 ความสงบสันติคือสุขที่ถาวรของชีวิต ตื่นเต้นเพื่อเศร้าสร้อย ลิงโลดเพื่อเหงาหงอย สมหวังเพื่อผิดหวัง ยินดีเพื่อยินร้าย เฟื่องฟูเพื่อตกดิ่ง โด่งดังเพื่ออับแสง กดสปริงไปข้างซ้ายมากเท่าใด จะกระเด้งไปข้างขวามากเท่านั้น ที่จุดกึ่งกลางนั่นจึงเป็นจุดสมดุล ความสุขยั่งยืนอยู่ที่ความพอดีของชีวิต แสวงหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เมื่อเลิกหาจึงเจอ บทที่ 67 ทุกอนูของชีวิตคือความไม่เที่ยง ทุกอนูของวัตถุนิ่งคือสิ่งเคลื่อนไหว ทุกสิ่งในโลกพึ่งความเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่มีความเปลี่ยนแปลง กลไกในโลกจะหยุดไปสิ้น ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่อยู่กับการไม่เปลี่ยนแปลง อนิจจังคือรากเหง้าของกฎธรรมชาติ เพียงแต่จิตที่มีอุปาทานจะไม่ยอมรับความจริง จึงต้องกลายเป็นจิตวิญญาณชั้นต่ำ ต้องเกิดความทุกข์ใจกับกลไกของการเปลี่ยนแปลง ทั้งที่มันเป็นกลไกธรรมดาของสรรพสิ่ง ทุกสิ่งในโลกไม่เที่ยงแท้ ล้วนแล้วแต่ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย เพราะจิตโง่เขลาเบาปัญญาจึงไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ บทที่ 68 ชาวโลกส่วนใหญ่เห็นเราก็แค่เปลือกนอก ไม่สามารถมองเห็นแก่นแท้ส่วนลึกในใจ คำสรรเสริญนินทาติชมนั้นทำได้แค่วิจารณ์เปลือกนอก ถ้าสร้างภาพมาหลอกกันก็สามารถได้รับคำเยินยอแล้ว คนทำความดีอย่างปิดทองหลังพระอาจถูกสังคมเห็นว่าชั่ว จงเข้าใจให้ลึกซึ้งถึงสัจธรรม ใครเคารพยกย่องสรรเสริญจงอย่าดีใจ ใครก่นด่าว่าดูถูกดูหมิ่นดูแคลนจงอย่าเสียใจ เกิดมาชาติหนึ่งอย่าเพียงต้องการได้รับยกย่องสรรเสริญ เกิดมาชาติหนึ่งอย่าเห็นการดูหมิ่นดูแคลนเป็นปัญหา จงทำจิตให้หนักแน่นมั่นคงกว้างขวางยิ่งใหญ่ ถ้าติดอยู่กับการให้คะแนนของชาวโลกจะทำความเจริญแก่ชีวิตได้ยาก จงตั้งมั่นในความดี เอาความดีเป็นแก่นแท้ของชีวิต สิ่งใดไม่ละอายต่อมโนธรรมก็กระทำไป จงอย่ารอคอยเพื่อเป็นผู้เสพเสวยโลก จงทำหน้าที่ด้วยความชอบธรรมสม่ำเสมอ อย่ารอคอยการยอมรับและการให้คะแนนของชาวโลก ชาวโลกเห็นเราก็แค่เปลือกไม่ใช่แก่นแท้ บทที่ 69 บุคคลพรวนดินรดน้ำที่รากต้นไม้ ไม่ใช่รอคอยเพื่อให้รากออกลูกออกผล ทำความดีไว้ที่รากแต่ได้ผลประโยชน์จากกิ่งและใบ เมื่อทำดีกับใครจงอย่าต้องการให้ผู้นั้นมาตอบแทน จงทำความดีเพื่อพัฒนาจิตของตนให้สูงขึ้น ผู้จิตสูงจะได้ทุกอย่างจากทุกคน ท่านผู้มีปัญญาจึงไม่หวังให้คนที่เราช่วยเหลือกลับมาตอบแทน บุคคลผู้เห็นว่ารากไม่ออกลูกจึงเลิกพรวนดินรดน้ำต้นไม้ คนผู้นี้โง่เกินไปที่จะเป็นชาวสวน บุคคลผู้เห็นว่าคนที่เราทำดีด้วยแล้วไม่ตอบแทนจึงเลิกทำความดี คนผู้นี้โง่เกินไปที่จะเป็นคนดี จงทำความดีเพื่อสละออก อย่าทำความดีเพื่อรอคอย ผู้คิดให้ไม่หวังผลจะอิ่มเอิบเบิกบาน ผู้รอคอยจะกลัดกลุ้มจนปวดหัว จงทำความดีเพื่อพัฒนาจิตของตนให้สูงขึ้น อย่ารอคอยอะไรจากใคร เพียงคิดให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ผู้จิตสูงจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากทุกคน กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน ทิศที่ 11 ของหลวงพ่อชุมพล พลปญฺโญ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์